จูลคิวมิฮอกหรือฉายาตาเหี่ยว เป็นโจรสลัดที่มีชื่อเสียงระดับโลก แถมได้รับฉายาว่าเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอีกด้วย วันนี้ใน Blox Fruits ผมจะสร้างไอดีใหม่ แต่งตัวเป็นจุลคิวมิฮอกใช้ดาบโยรุฟาร์มตั้งแต่เวล1ถึง700 กัน มาดูกันว่ามันจะเร็วขนาดไหนกันเชียว เหมือนเดิมครับไอดีนี้เราแจกเช่นเคย เพียงตอบคำถามว่าถ้าหากคุณมีดาบโยรุไปใช้ในชีวิตจริง จะใช้มันทำอะไรเป็นอย่างแรก สุ่มแจกคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย พร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบัคร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน 1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็น100 map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมีไอดีไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบัคลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เปิดมาแล้วก็สร้างไอดีใหม่และแน่นอนครับผมการที่เราจะแต่งตัวเป็นจุลคิวมิฮอกได้แบบง่ายๆนั้น เราต้องไปที่ map Anime Design ครับผม search ไปเลยแล้วก็เข้า map ทันที ภายใน map ก็จะมีตัวละครมากมายใครชอบตัวไหนก็มาจัดตัวนั้นได้นะครับมีมากกว่า 50 แบบและในตอนนี้นะครับไม่ต้องไปนั่งหาของเองในหน้า Avatar Shop นะครับเราแต่งตัวมาให้แล้วแล้วก็สามารถกด E นะครับเพื่อทดลองใส่ดูก่อนได้นะครับหรือว่าทดลองแต่งตัวก่อนได้ว่าเฮ้ยกูชอบหรือเปล่าตัวเนี้ยนะครับนี่นะมีฮอกสุดหล่อเท่ของเรา มีดาบโยรุเก๋ด้วยนะท่านผู้ชมนะแต่ครั้งนี้เราจะไม่ซื้อนะครับก็จะมีบอกราคานะครับว่าเท่าไหร่ทั้งหมดก็775 Robux นะครับแต่เราจะไม่ซื้อดาบก็จะเหลือประมาณ600 กว่าโอเคงั้นก็เราจัดทุกชิ้นไปเลยละกัน ซื้อของใน map ผมนะครับก็เอามาเล่น map อื่นได้ด้วยนะฮะนี่โคตรเท่เป็นไงละมึงโอ้โหนี่นะฮะจุลคิวมิฮอกขาดอย่างเดียวครับผมขาดดาบโยรุเดี๋ยวรอสุลต่านเขาส่งของให้ผมก่อนสมกับเป็นนักดาบอันดับหนึ่งครับผมยืนเฉยๆดาบโยรุก็เข้าตัวทันทีฮะ <laughs> นี่สินะนักดาบอันดับหนึ่งดาบมันจะเลือกเจ้าของเองไม่ใช่แหละกูเสีย Robux เอาซื้อคูณทรงคูณ2อะไรให้พร้อมแล้วเราลุยกันเลยดีกว่าฮะท่านผู้ชม ดาบนี้มันก็รู้อยู่แล้วว่ามันแรงสักขนาดไหนนะฮะแรงจัดประหลัดบอกจนประหลัดต้องร้องโอ้โหเปรตแรงชิบหายเลยหยัดแม่มแป๊บเดียวฮะฟัน2ทีเลเวล7แล้วฟาร์มอีกทีไม่ดีขึ้นเลยแม่งดาบแรงกว่าเดิม10 เท่าครับผม ส่วนก็เป็นดาบเติมครับผมนะใครสนใจก็ไปจัดกันได้ฮะโยหลูมาตาฟักเก๋อดูแป๊บเดียวครับผมกูเลเวล10แล้วได้เวลาไปสู่เกาะอเมซอนลินหลีไม่ใช่ นั่ <laughs> นมันป่าอเมซอนมาถึงอย่าลืมเช็คอินที่โรงแรมนี้ด้วยครับผม <laughs> โรงแรมเปรตอะไรอยู่กลางป่าอย่างนี้นะครับมาถึงเราก็ไปรับ quest กับลุงคาวบอยนะครับที่ลูกเมียเขาโดนลิงที่นี่แดกตายโหงไปแล้วนะครับนะเราก็เลยมาจัดการเลยแล้วกันลากไปเลย <laughs> เดี๋ยวขอจัดทีละทีเดียว ฟัน2ทีลิงตายแล้วนะครับกฎของการกินลิงต้มตอนเที่ยงคืนโจะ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 อะไรวะเนี่ยเอาอีกแล้วนะ <laughs> ปลาหมึกยักษ์ไอ้คงจะเป็นหนึ่งในดาบที่ฟาร์มเร็วที่สุดในตอนนี้แล้วท่านผู้ชมครับนะ <laughs> ไม่มีใครเร็วไปกว่านี้อีกแล้วเชื่อกูแม่งเร็วชิบหายเลยครับตอนนี้เราเลเวล18แล้วท่านผู้ชมได้เวลาไปทำกอริลลาโจะโจะแดกกันต่อครับผมไป <laughs> โจะโจะกฎของการกินกอริลลาตอนเที่ยงคืนก็คือ หักขาหักแขนมันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปต้มกับน้ำส้มสายชู อะไรวะเนี่ย โอเคแล้วก็ฟาร์มลิงยาวๆไปเลยครับผมดาบส้นตีนนี่แม่งแรงชิบหายฮะแรงจนน่ากลัวครับผมกูว่านะไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงอ่ะกูน่าจะฟาร์มเสร็จเลยนะผู้ชมดาบนี้ของจริงว่ะ ได้เวลาไปจัดการพ่อลิงแล้วครับผมได้เวลาปิดตำนานลิงลพบุรีที่นี่แล้วฮะ พวกมึงจะได้ไม่ต้องสืบพันธุ์กันอีกต่อไป <laughs> มานะครับโอ้โหบอกได้คำเดียวครับผมว่า skill ของลิงตัวนี้ค่อนข้างน่ากลัวฮะเนื่องจากว่าเราต้องเป็นระยะใกล้นะครับในตอนนี้ดาบของเรานั้น <laughs> มันค่อนข้างจะเบาอยู่จะสู้กับบอสนะฮะแต่เราก็เข้าครับผมสูตรชักเข้าชักออกของเรายังใช้ได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะฮะ easy motherfucker ฟาร์มแบบบ้าคลั่งจนเลเวล 62 เลยครับแต่ลืมอัดคลิปครับผมก็เลยมาจัดใหม่ให้ดูว่ามันเทพขนาดไหนดาบเปรตนี้นะครับ ไอ้วัยรุ่นโจรสลัดเสื้อแดงต้องร้องจากเลยครับผมตุสบานหมดแล้วนะฮะบอกได้เลยฮะเร็วจัดประหลัดบอกจริงว่ะ ของจริงๆเลยดาบโยรุเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะโม้อยากว่าแล้วนะดาบ Robux มันไม่โหดได้ไงต่อไปก็เป็นจัดการไอ้วัยรุ่นครับผมพาค้อนด้านหลังเนี่ยพากระบองสุดตึกอะไรไม่รู้กูฟันสองลำทีก็ตายแล้วกูบอกให้ <laughs> แรงจริงไม่จริงนังแป๊บเดียวเราก็จบ quest นี้ได้แบบทันควันเลยครับผมโอ้โหของจริงเลยว่ะ ฟาร์มไงเอ้ยเมื่อกี้ขึ้นดาบใครอะไอ้บากี้เหรอมึงรอกูนิดหนึ่งบากี้ <laughs> แม่เมื่อกี้มึงทักทายกูใช่ไหมได้ไอ้น้องชาญกูมาแล้วดาบมึงจะมาสู้ดาบกูหวดเลยละกันบะบัวเบลบัวเลยชุลาปาเปียนี่เป็นไงล่ะ ดาบคัดลัดโง่ๆอย่ามาต่อกรกับดาบเติมอย่างกูไอ้น้องชายดูด้วยกูใครจุลขิวมีหอกเลยนะเว้ย นักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอะมึงรู้จักหรือเปล่าไอ้น้อง <laughs> ไปแล้วจ้าได้เวลามุ่งหน้าไปที่เกาะทะเลซุยกันนะท่านผู้ชมไอ้น้องที่นี่มีดีโอหรือเปล่าไม่มีมีแต่โอโม่จะเอาไหมไปซักผ้าอะไรของมึงเนี่ยงั้นกูก็จัดการพวกมึงเลยละกันคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเลยคนที่นี่สงสัยจะแดกน้ำน้อยไปหน่อย <laughs> ที่นี่ไม่มีน้ำให้กินเลยไงเอ้าโอ้โหมันฆ่ากูตายเลยครับผม <laughs> ดาบคันลาดฆ่าจุลคิวมีฮอกตายโคตรน่าสมเพชเลยมีฮอกเพื่อน ใจเย็นใจเย็นน้องชายไม่เป็นไรเราอัพแต่ดาบไงไม่อัพเลือดเลย <laughs> บ้าอัพดาบออนไลน์อะคิดดูแล้วกันตอนนี้ก็เลเวล 92 แล้วท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เราตบวัยรุ่นเทสกีตายโหงไปแล้วฮะได้เวลาแล้วครับผมนะขอซื้อเงินสักหน่อยแล้วกัน <laughs> อยากได้เงินครับเงินไม่ค่อยจะพอ ซื้อไปเลยไปได้เวลามุ่งหน้าไปที่เกาะหิมะครับมาถึงเกาะก็อย่าลืมไปคุยกับลุงเลหลีครับผมเขาเหงาหงอยครับผมนะ หาตุ๊สขายทุกวันเดี๋ยวนี้นะครับแน่นอนครับผมเราไม่มีตังค์ซื้อโซลุนะครับนะตังค์ไม่พอ ขาดแค่ 2-3 หมื่นเองพี่โอเคมาสู้กับ Snow Bandit ครับผมนะวัยรุ่นเอสกิโมที่นี่ครับผมไหนขอดูดิซัดสักตัวหน่อยดิเอ้ยมันก็เฟี้ยวอยู่นะใช้ได้เลยดาบเรามันแรงอยู่แล้วแล้วก็หวดไปเลยแล้วกันนี่ฮะ2ทีไม่ดีขึ้นเลยลืมบอกนะครับว่าสลับ episode 1ของดาบโยรุเราไม่จะทำ V2 ก่อนนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราค่อยไปทำตอน <laughs> part 2กันนี่อยากรู้ไงว่า V1 มันโหดหรือเปล่าแป๊บเดียวเราก็จัดการ quest นี้ได้สำเร็จฮะเลเวลเข้าสู่100แล้วครับท่านผู้ชมครับนะได้เวลาแล้วครับผมที่เราจะไปสู้กับวัยรุ่นด้านบนนะและเดี๋ยวเราไปตบกับเยตูดกัน <laughs> มาดูดิโอ้ยพวกนี้ง่ายนิดเดียวกูไล่ตบทีละตัวได้เลยเนี่ย วัยรุ่นกังกังวัยรุ่นหิมะ แป๊บเดียวครับผมแล้วก็จัดการ quest ที่นี่สำเร็จเรียบร้อยฮะเข้าสู่เลเวล105ครับผมรับ quest ไปตีกับเยตูดได้เลยมาดูกันว่าดาบเยตูดเอ้ยดาบโยรุกับเยตูดเนี่ยมันจะดีหรือเปล่าใครจะโหดกว่ากันไงมาจัดการเลยกันนะครับเราต้องเล่น quest นี้ยาวๆเลยเพราะว่าดาบนี้มันเหมาะกับการฟาร์มบอสอยู่แล้วนะฮะนี่เลยโอ้โห skill ออกอย่างช้าเลยเซิร์ฟมึง ping กี่พันล้านวะเนี่ยฮะกูถามจริงเราก็ไล่ไถๆไปครับเนื่องจากไม่มีฮาคีสังเกตนะได้เรียบร้อยครับผม <laughs> โดนไปแล้วครับผมโยลูกู <laughs> โดนอัสตูดนะครับตายไปแล้วหนึ่งรอบแต่ไม่เป็นไรฮะเรามีวัยรุ่นดาบนี่ฮะเซเบอร์ครับผมนะกิฟฟอนของแชงมาช่วยเรียบร้อยชนะไปทันทีฟาร์มนะครับกับเยตูดจนเลเวล130แล้วฮะได้เวลามาซัดกับพลเรือโทอะไรก็ไม่รู้ครับผมที่นี่ฮะ <laughs> เพื่อมาเอาผ้าคลุมมันนั่นเองนะครับผมมาลุยเลยละกันมาดูที่ดาบโยรุของเราจะหวดได้ดีขนาดไหนกันเชียวครับผมแป๊บเดียวเลือดมันเหลืองแล้วเว้ยง่ายเกินไปหรือเปล่าพี่ชายเฮ้ยโอ้ยโอ้โหเลือดกูเหลือ7เลยน้องชายเรียบร้อยฮะตายโอ้ยโคตรแรงภารกิจตามหาผ้าคลุมของเราก็ยังไม่สิ้นสุดนะครับผมเราก็ตามหาไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะได้นะครับแต่กูก็ตายอีกแล้วฮะ <laughs> แม่งสามดาบมันจะแรงอะไรขนาดนั้นว่าน้องชายกูถามจริงโอ้โหแล้วบั๊กด้วยฮะหน้าประตู <laughs> skill ไม่รู้ไปไหนเนี่ยเมื่อกี้กูละจะบ้าเกมนี้เอากูตายอีกแล้วเว้ยเฮ้ยกูตายบ่อยเกินไปหรือเปล่าวะจุลิคิวมิอกนักดาบอันดับหนึ่งเลยนะเว้ยนี่เรียบร้อยก็ไม่ได้เหมือนเคยแล้วฮะมาดูดิว่านักดาบอันดับหนึ่งของเราจะมีดวงที่จะได้ใช้ผ้าคลุมอันนี้หรือเปล่าท่านผู้ชมครับจริงๆเรามีหมวกด้วยนะหมวกที่เพิ่มค่า stat ของดาบเนี่ยประมาณ 10% เลยแต่ว่าไปฮะฟาร์มจนถึงเลเวล220ครับผมกลับมาที่เกาะทะเลทรายอีกรอบฮะเราจะเข้าไปซื้อหมวกนะครับที่เพิ่มค่า stat ดาบนั่นเองฮะซึ่งไม่รู้ว่ามันซื้อได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ากูก็จำไม่ได้ว่าเราต้องเลเวลเท่าไหร่ก่อนหรือว่าค่า stat เท่าไหร่ก่อนถึงจะมาซื้อดาบได้น้ำขอดูหน่อยครับพี่หมวกมึงขายกูไหมมันบอกว่าไม่ขายไอ้โง่มึงกระจอกเกินไปมึงด่านักด่าอันดับหนึ่งว่ากระจอกเนี่ยนะมึงคิดได้ไงวะกูไม่ซื้อก็ได้ไม่อุดหนุนและของแม่งไอ้เวรขอให้แม่งขายอากาศหายใจตายอยู่ในนั้นแหละเวนโอเคกูไปแล้วฮะครับผมกลับไปซื้อผ้าคลุมที่เกาะมารินฟอร์สดีกว่ากลับมาแล้วเรามาเจอกับนี่เลยครับผมลุงแจ็คสเปโร่ของเรานะฮะนี่เลยครับผมผ้าคลุมสุดตึงของเขาฮะหลายคนบอกว่านี่คือผ้าคลุมแชงคูนนะครับซึ่ง <laughs> สมัยก่อนนี่มันอาจจะใช่นะแต่เดี๋ยวนี้มันดูแล้วไม่ใช่แล้วครับผม <laughs> ไม่เหมือนเลย <laughs> ได้เวลาครับผมมาที่เกาะนี่เลยฮะคุกอิมเพลเดานะครับมาสู้กับมาเจลแหลนเลยดีกว่าครับผมมาดูกันโยลุกกับดาบ <laughs> สองคู่ของมึงเนี่ยใครมันโหดกว่ากันกูไล่ไถเลยครับผมนี่ใช้ท่าเดิมครับผมชักเข้าชักออกครับผมแล้วก็หัวฮะ skill มันแรงอยู่แล้วตัวนี้แป๊บเดียวครับผมตายโหงทันทีต่อไปก็ถึงเวลาห้าวแดกแบกนรกขอไอ้วัยรุ่นดาบยาวนะครับผมมาดูดาบโยรุมึงกับกูยังพูดไม่จบกูตายซะแล้วครับผมว่านักดาบอันดับหนึ่งกู <laughs> แม่งดาบมันยาวกว่าครับผมสุดท้ายแล้วนะครับดาบที่แข็งแกร่งที่สุดคือดาบที่ยาวกว่านั่นเองกูละเพลียใจเลยอะไรวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเรามีท่าไม้ตายชักเข้าชักออกของเราครับผมเรียบร้อยฮะเลเวล242แล้วครับผมต่อไปก็สู้กับโดฟามิงโกเวอร์ชั่นเถื่อนที่ติดคุกนะครับติดตารางมาประมาณ800ล้านปีแล้วท่านผู้ชมมาดูกันว่า <laughs> ไอเวอร์ชั่นอยู่ในคุกเนี่ยนะครับมันจะแดกยาม้าหรือเปล่าแต่มันก็ทำอะไรกูไม่ได้ละฮะ <laughs> ผลสติงมึงจะไปเป็นสไปเดอร์แมนเลยไอ้หนุ่มนะกูถามจริง กูโดนดาบโยรุกูก็ทีเดียวแป๊บเดียวใกล้ตายแล้วเลือดแดงแล้วน้องชาย <laughs> อะไรกันเอา ไม่น่าด่าเลยวัยรุ่นติดยา วัยรุ่นติดยาฆ่ากูแล้วครับผมท่านผู้ชมโอเคไม่เป็นไรฮะแต่เราก็ซ้ำเติมมันได้ครับผมแป๊บเดียวก็ตายโหงทันที easy motherfucker แรงจริงไม่ติงนางครับผมตอนนี้เราเข้ามาสู่เกาะภูเขาไฟนะครับกันแล้วฮะหรือว่าเกาะของไออาคายวุฒที่อยู่มาประมาณ9ล้านปีแล้วท่านผู้ชมครับไม่ออกสักทีแต่เราก็ด่ามันทุกวันนะครับมา <laughs> เราก็จัดการมอนที่นี่เลยครับผมลูกน้องในสภาเอ้ยลูกน้องในเกาะมันอะไรวะเนี่ยกูพูดอะไรออกไปเมื่อกี้ช่องกูจะโดนแบนไหมเนี่ยเอาเด้เอาเด้หวดเลยละกันจุลปาเปียครับผมใกล้ตายโอเคเรียบร้อยฮะต่อไปก็ไปรับ quest อีก quest หนึ่งต่อเลยละกันนะครับ ไปหวดกับวัยรุ่นด้านบนต่อฮะวัยรุ่นในสภาอีกแล้วกูพูดอีกแล้วกูพูดทำไมโอเควัยรุ่นหมวกแดงละกันมาจัดการเลยกันกูซัดเรียงตัวเลยท่านผู้ชมเนื่องจากว่าดาบเรามันแรงเหลือเกินไง 1-1ได้หมดนะครับถ้าสดชื่น ดุดันไม่เกรงใจใครโยรุฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์สุดยอดไปเลยฮะแป๊บเดียวเราก็จัดการพวกที่นี้หมดแล้วโอ้โหง่ายชิบหายเลเวล369ครับผมได้เวลาแล้วที่เราจะไปจัดการครับผมวัยรุ่นอาคายยูวูดนั่นเองฮะสู้ตัวนี้ได้นะครับนะโลกเราจะสงบสุขไปอีกยาวนาน <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคมาเลยหมาแดง <laughs> มึงคิดว่ามึงสู้กูได้เหรอ กระจอกแท้ครับผมนะเอากูไม่ลงสักตัวบอกเลยดาบกูแรงเกินดูพวกเพลี้ยพลั่วตายครับผมอะไรมันจะง่ายขนาดไหนวะเนี่ยเฮ้ยง่ายเกินไปหรือเปล่าและเราก็ย้ายเซิร์ฟไปหวดมันเรื่อยๆครับผมนะจนตอนนี้เราก็เลเวล377แล้วครับท่านผู้ชมได้เวลาไปที่เกาะมนุษย์เงือกกันแล้วลิซาโกมาถึงแล้วฮะขี่เรือมาประมาณ8วันกว่าจะถึงนะครับเกาะเปรตนี่แม่งอยู่โคตรไกลเลย <laughs> โอเคได้เวลารับ quest ที่นี่ฮะมาดูกันว่าวัยรุ่นเผ่ามนุษย์เงือกนี่นะครับมันจะหวดกูได้หรือเปล่าครับผมมาดูกันมาถึงเราก็ลากมอนออนไลน์ก่อนเลยฮะที่นี่โอ้ยฟาร์มง่ายอยู่แล้วดูฮะ2ทีเลือดแดง ดูแล้วก็ไล่ฟันโจ๊ะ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 นะครับโจ๊ะโจ๊ะเลยครับผมตอนเที่ยงคืนเป็นไงล่ะมึง <laughs> แป๊บเดียวตายโหงหมดเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยง่ายเกินไปหรือเปล่าที่เนี่ยดูดิฟันฟันฟันตายครับผมอะไรกัน <laughs> ง่ายเกินไปหรือเปล่าที่เนี่ยไม่อยากจะโม้ดาบนี่มันแรงเหลือเกินนี่ขนาดไม่ V2 นะเนี่ยนี่แค่ V1 นะเนี่ยโหดขนาดนี้ V2 มันจะโหดขนาดไหนฟาร์มจนเลเวล 424 แล้วผู้ชมครับอีกเวลเดียวเราจะไปสู้กับโอดี motherfucker ครับผมนะที่มันกำลังจีบเจ้าหญิงชิราโอชิอยู่แต่กูก็ไม่ให้มันหรอกนะฮะ กูก็ไม่เคยได้ เบอร์อะไรไม่เคยได้เลยครับพี่โอเคฟาร์มต่อไปให้อีก2ตัวครับผมอุ้ยดาบเรารุนแรงเหลือเกินนะปาด2-3ทีตายโหมึงดูดิโคตรเร็วอ่ะ ไม่มีไม่ได้หรือเปล่าดาบเนี่ยท่านผู้ชมใครที่หาอยู่นะครับอย่าลืมนะไปซื้อได้ที่ลาวาบักนี่เป็นไงโฆษณาได้ด้วย <laughs> โคตรเจ๋งเลยกูเดียวโอเคได้เวลาเข้าไปสู้กับโฮดี้ครับผมแต่มันไม่อยู่ฮะสงสัยจะไปตีหม้อที่แถวราชดาไอ้อะไรวะเนี่ยแต่วันนี้เราก็เจอมากับเพื่อนอีก3คนที่กูก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับผมนะเขาก็มาช่วยเราเหมือนกัน ใช้ผลประตูหนึ่งคนใช้ผลพระหนึ่งคนนี่โคตรเท่เป็นไงล่ะมึงขาดำซันจิเวอร์ชั่นล่างทองขี้โอ้แป๊บเดียวห้าฆ่าตัวเดียวแม่งกูได้เลยครับผมทันเดอมันเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยดวงดีหรือเปล่าตอนนี้ก็เลเวล500เลยครับกำลังทำภารกิจนะครับเพื่อไปเปิดประตูหาแชงคูนนะครับเพื่อนรักสมัยที่เราดวลดาบกันสมัยก่อนแต่ว่าเราเลิกดวลดาบกันแล้วนะครับเนื่องจากว่าแชงคูนเนี่ยแขนมันหายไปข้างหนึ่งมันก็เลยไม่แฟร์นะครับสำหรับ <laughs> ดาบนักดาบอันดับหนึ่งอย่างผมนะครับผมก็เลยแบบไม่ขอสู้ด้วยแล้วกูต้องสู้กับคนที่มีสองแขนนั่นแหละเปิดประตูเรียบร้อยแล้วได้เวลาเข้าไปสู้กับแชงคูดกับผมมา <laughs> ดาบเซบงเซเบอร์กิฟฟงกิฟฝนเปลี่ยนอะไรของมึงเนี่ยกูฟัน3ทีตาย <laughs> เป็นไงล่ะมึงกูนี่แหละของจริงไม่จริงนาง ดุดันไม่เกรงใจใครดาบโยรุฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์อีกแล้วครับท่านต่อไปก็ถึงเวลาแล้วครับผมที่เรามาสู้กับวัยรุ่น RPG ฮะมาดูกันนะครับ <laughs> เรามา2คนครับนี่เลยฮะวัยรุ่นใช้แมกมาด้วยโคตรตึงมาดูดิเฮ้ยแต่กูโดนแมกมามันเผาเกือบตาย <laughs> มาซัดเลยละกันครับผมไอ้น้องชายมึงช่วยกูด้วยดิเฮ้ยนะไม่ใช่เดินวิ่งอย่างเดียว <laughs> ถึงดาบกูจะแรงแต่กูเลือดน้อยนะเฮ้ยโอเคกูก็ฆ่ามันตายโหงมาแล้วฮะ <laughs> ไอ้วัยรุ่นแม็กหมาน่ะโดนกูซัดตายโหงทั้ง2ตัวเลยเลเวล573ครับผมมาซื้อฮาคิกันก่อนฮะฮาคิสังเกตกับนี่แหละฮะบังอูซบของเราครับผมนะผู้เชี่ยวชาญในการยิงได้เวลาและน้องชายฮะมาครับผมนะจัดการไอ้วัยรุ่นนกฮูกแถวนี้กันก่อนครับผมไล่ฟันเรียงตัวเลยฮะเนื่องจากว่าดาบเราแรงเหลือเกินครับผม <laughs> แรงจนหยุดไม่อยู่เลยครับผมนะ เอาอีกแล้วครับผมกูจะไปฟอสเลนเจออีกแล้วนะ <laughs> เฮ้ยกิจโทนเข้าสิงกูแล้วท่านผู้ชมเอาออกจากหัวกูทีและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจัดการกับกดเอเนรูครับผมมาดูยกแรกกันดีกว่าว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าครับผมเราก็ไล่ฟันนู่นแล้วออนไลน์ครับผมท่าเดิมฮะชักเข้าชักออกไปรัวๆแต่มันก็ <laughs> เกือบฆ่ากูได้นิดเดียวฮะโอ้โหมันจะพลังเฮ้ยเรียบร้อยกูตายครับผม <laughs> ยกแรกเราแพ้ไปฮะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่รอช้ามาหวดกันใหม่ยกที่2ครับผมนะ <laughs> กูวิ่งมาแล้ววิ่งมาจากนู่นเลยโอ้ยแต่เลือดมันก็ยังเต็มเหมือนเดิมเลยท่านผู้ชมมาจัดต่อกันเลยดีกว่าครับ <laughs> หวดยับยับหวดยับยับออนไลน์ตอนนี้กูรู้ trick มึงแล้วน้องชายทำอะไรกูไม่ได้หรอกดาบกูแรงมากกูบอกเลยดูดิเลือดมึงไหลเป็นสายน้ำไอ้น้อง <laughs> มาหัวจ่าแล้วก็สาด skill ตุ้มตายเรียบร้อยeasy motherfucker level 625นะท่านผู้ชมครับมุ่งหน้ามาที่เกาะสุดท้ายของเราฮะนั่นก็คือเกาะ <laughs> วอเตอร์เซเว่นนั่นเองครับผมมาจัดการกับวัยรุ่นที่ เลือดเยอะแล้วก็ damage แรงที่สุดในเกาะนี้นะครับ <laughs> เกาะสุดท้ายกันแล้วกับน้องชายเป็นไงโอ้ไม่กระนามือกูหรอกบอกเลยกูจะฟันแรงที่สุดในโลก <laughs> หัวยับยับ <laughs> มาเลยปลาหมึกยักษ์เอ้ยอะไรวะเนี่ยมาแต่ก็นั่นแหละฮะแป๊บเดียวแล้วก็หวนมันตายโหงโก้งโค้งไปแล้วครับผม <laughs> easy จริงๆอะไรกันครับเนี่ยตัดภาพมาที่เวล699แล้วผมอีกเวลเดียวเราจะเลเวล700ไปสู่โลกที่2ก็ได้แล้วฮะกับจุลคิวมีฮอกนักดาบอันดับหนึ่งของเราครับผมมาสู้กับนี่แหละฮะแฟรงกี้หน้าตูดครับผม <laughs> อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นนี่บอสที่เก่งๆที่สุดแล้วกูถามจริงฮะง่ายขนาดนี้เลยดูดิไล่ฟันเป็นของเล่นเลยเรียบร้อยฮะเลเวล700แล้วจากนั้นก็ทำ quest เปิดประตูตีคู่สันกันฮะท่านผู้ชมครับตัวนี้โอ้โหบอกได้คำเดียวฮะ ดาบมันแรงไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับผมนะ <laughs> ฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์ ดุดันไม่เกรงใจหำใคร เรียบร้อยตายหงก้งโขงลังขี้ไปเลยโอเคถึงเวลาไปโลกที่2กันแล้วมุ่งหน้าไปนั่งเครื่องบินเจ็ตที่เที่ยวบิน288ครับผมมุ่งหน้าไปที่เกาะโลกที่2นั่นเองก็เป็นอันจบ part ที่1ของดาบโยรุครับผมนะผมจะทำ2 part นะครับ part ที่2เดี๋ยวเรามาทำโยรุเวอร์ชัน2แล้วก็อัปเกรดของให้กับโยรุนะครับแล้วก็ฟาร์มเลเวล700ถึง1,500แล้วก็ประกาศผู้โชคดีในคลิปหน้านะครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมไปเล่น map ของผมด้วยแล้วกันใครชอบแต่งตัวเป็นคอสเพลย์อนิเมะเนาะโอเคไปเลยครับบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป